ไปรุ่นศรีราชาครับอ้นอูเถื่อนครับคันนี้แบกโอเพ่นนะครับ
ใจนางอยากเล่นเอง คนอูเถื่อนด้วย แต่นะไม่ว่าขอให้ได้วิ่งมาไกลจากศรีราชาครับพี่น้อง โอ้โห สี่ครั้งเดียว นะครับ จริงๆครับรุ่นนี้ถ้าใครใส่หมวกกันน็อกได้ตั้งแต่นะคนที่นะเวลาถือลง มาดูครับอ้นอูเถื่อนครับจะลง
นี่อันหัวบวมขับครับ
ดูนี้ โอ้โหมีก่อนนะแรกวิ่งมีก่อนครับครับแข่งกันรถแข่งกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
วายเลสซิ่งครับอ้นอูเถื่อนครับ
จะตั้งเวลาไว้เท่าไหร่ วิ่งกันต่อนะฮะ
นี้วิ่งแบกรถโปรนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอเขาวิ่ง
แรกเสียไปแล้วครับนี่รันสองเลย
ทุกคนรอต้อง ดูคันนี้คันแรกครับ
โอ้โห1801ครับเสียดายครับ เกียร์ไม่เข้า กดไปต่อครับ
นี้ครับนะของที่ศรีราชาครับ